สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ มื้อนี้มาพบกับอู๋นำไชยกับออมนำโชคเนาะ
ค่ะ
มื้อนี้ก็ตามหวยไทยครับ เดี๋ยวมื้ออื่นสูตรพ่อใหญ่เนาะ
แม่น
แล้วพอดีแหละครับ เพราะว่ามื้อคืนเพิ่นก็คำนวณนำ มื้อเช้าเพิ่นกำลังเฮ็ด เดี๋ยวมื้ออื่นได้เห็นแน่นอนครับ วันจันทร์หวยออกหวยลาว เอา คลิปนี้ครับ มาตามตัวเลขแม่ฝั่งลาว เพิ่นให้เลขล็อกล่าง มาให้เอฟซีทางช่อง นี่แหละครับ พาออมนำโชคมาหลังบ้านน้องแบงค์ มันยังละบาด ข้าวจี่
ค่ะ
ข้าวจี่แม่ใหญ่เฮ็ด ใส่ส่วนผสมหยังแหน่ออมนำโชคข้าวจี่
ใส่น้ำ
ใส่หยัง
ใส่ผงชูรส ใส่รสดี กับกะทิ ใส่ข้าว
กะทิใส่ข้าว ครั้งแรกเด้อครับท่านผู้ชม เอากะทิใส่ข้าว ถ้าแม่นอู๋นำไชยกับน้องพี่นี่ ปั้นๆ ใส่ไม้ ล่นไฟเลยครับ โห้ยไข่ เรียบร้อย หน่อไม้ใหญ่ปานใดแล้วอยู่นี่ ให้เอฟซีเก็บไปแกงกันนะ
จนว่าอันนี้
โอ้ แล้ว มันกินได้บ่ออมนำโชค ยาวส่ำเดียว
โอ้ น่าจะบ่แล้ว มันแก่
เป็นตาหยาบเนาะ
อันนอพุ่น
นี่ครับ พอดี หน่อนี่ครับ หน่อไม้ จองเอาได้ออมนำโชคหน่อนี่ ลงมาอีกปุ๊บหาย
มีการจองหน่อไม้
มีการจองหน่อไม้ครับ
คือต้นไม้อันนี้ไหม
หมากส้มสอย
แม่นค่ะ
กินแล้วเจ็บท้องขนาดเด้อออมนำโชคครับท่านผู้ชม ฝนฟ้ากำลังมาครับ ต้องไปเบิ่งทางนี้ครับ มันจั่งเห็นครับ
มันกำลังสีแดงแล้ว
ความสีแดง ออมนำโชคแล้วครับ มาเก็บกินอยู่นำหมู่นี้ครับ ส่งแก้วมาใส่หน้าตะแกรงรถมาพร้อมครับท่านผู้ชม เป็นจั่งใดครับ อยู่ทางบ้านเอฟซีเห็นคอมเมนต์กันมาหลายอยู่ครับ ว่าแต่เว้าพื้นมาโลดเนาะครับ พุ้นนะครับ ก้อนเมฆครึ้มมาแล้ว น่าจะบ่ตกโดนหรอกมั้ง มื้อนี้บ่มีไผอยู่เฮือน เขาเจ้าไปนา แม่น้องแบงค์กับพ่อน้องแบงค์ครับ ตามกันต่อแนวทางตัวเลขมา อัดอยู่หลังบ้านนี่แหละครับท่านผู้ชม นี่ก็จะเป็นเดิ่นที่ของน้องแบงค์ครับ พุ้นนะครับ กว้างดีขนาดครับ เป็นตาแล่นเล่นอยู่ครับ คนน้อยๆ ออกมาครับ ออมนำโชคเป็นจั่งใด มีอาการจั่งใดซุมื้อนี้
ปกติอยู่ค่ะ
ปกติ แสดงว่าเจ็บท้องมื้อนั้น แสดงกินอันนี้หลายโพดเนาะ
แม่นค่ะ
หมากส้มสอย ท้องแง่คักบ่ <laughs> โอ้ แม่ม่านแม่ลูกอ่อนครับ หมอทันได้อันอุลตราซาวด์ให้อยู่เนาะ
แม่นค่ะ
อันนี้ก็บ้านน้องพี่ แม่นบ่ออมนำโชค
แม่นค่ะ เพิ่นไปนาที่แม่นบ่
ไปนา
พี่
บ่อยู่ พา FC ไปเบิ่งมะกอกน้ำบ่เฮา
ไปค่ะ
ไปลักมะกอกน้ำน้องพี่พร้อมเด้อครับท่านผู้ชม
ให้มันครบ8 นาที
เบิ่งครบ8 นาทีครับ เดี๋ยวต้อง FC เบิ่งไปเรื่อยๆครับ รีวิว
อันนั้นแม่นกระบองเพชร
กระบองเพชรที่ไส
นั่นเด้กระบองเพชร
แม่ยี่ปลูกไว้ตัวนี้ แม่ยี่น้องพี่ ยังจักหน่วยบ่ล่ะบาดนี้มะกอกน้ำก็ได้
กำลังปรุง
กำลังปรุง มาลอยเก็บกินเรื่อยเด้อครับท่านผู้ชม เนี่ยครับ มะกอกน้ำ หอมหวาน สดชื่น
หวานอยู่สิ
มันส้ม กินแล้วเย็นเย็นลำคอลงไปเลยอ่อนมันสุก หลายอยู่เด้อครับท่านผู้ชม เอาจักหน่วยบ่
อืม
นี่แหละครับ อู๋นำไชยเอาเลยครับ เป็นจั่งใด เย็นสบายบ่
อยากเลย
ไปเบิ่งตัวเลขอยู่เถียงนา เถียงนา เถียงนาน้อย
เถียงนาน้อย
ครับ ผมได้เขียนมาเรียบร้อยแล้วครับ ใส่หน้าตะแกรงรถมาอย่างรวดเร็วครับผม
เบ้ย
เลขล็อกล่างฝั่งลาว
เน้น
เน้นๆครับ ถ้าบ่เน้นบ่แม่นอู๋นำไชยครับ <laughs> ล็อกล่างครับ เน้นเม็ดเดียว
เน้นอีหลี
ให้ FC ทางช่องเบิ่งหม่องใดล่ะ หม่องนี้แปลนดีบ่
ใส่บ่
หม่องนี้ก็ได้ นี่ครับท่านผู้ชม ล็อกล่างฝั่งลาวครับผม แม่ฝั่งลาวเพิ่นส่งมาให้ด่วนๆครับ ก็ได้ให้ FC ทางช่องได้พิจารณาเบิ่งนำกันครับ นี่แหละครับ งวดวันที่ 1 สิงหาคม 68 นี้ นี่แหละครับ เอาตามกันต่อครับ แนวทางตัวเลข ล็อกล่าง เพิ่นให้ 94 95 97 ครับ เน้นที่ 94 ครับผม นี่แหละครับ แม่ฝั่งลาวคลิป 3 ลงให้ด่วนๆครับ โอ้ อาจารย์พานทองเผลอบ่ได้เด้อครับท่านผู้ชม เอาบ่ลงอีหลีครับ เพิ่นบอกว่าถ้าบ่เข้างวดที่ผ่านมา คือสิพัก จั่งใดเข้าสามตัวตรงๆไปเลย เลขมันวินมันโตดกันซื่อๆเนาะครับท่านผู้ชม จับถืก เปลี่ยนแค่เลข 3 ครับผม เอาเลข 3 ไปทางหน้า เลข 2 ก็ 3 2 4 เรียบร้อยครับ เอามาตามกันต่อครับผม แม่ฝั่งลาวครับ นี่แหละครับ เพิ่นก็ได้มีแนวทางตัวเลขมาแบ่งปันให้ FC ทางช่องครับ อยากให้อู๋นำไชยได้มียอดวิวขึ้นมา ให้ FC ทางช่องติดตาม ก็อยากให้แม่นๆนำพร้อมครับ นี่แหละครับ แม่เพิ่นก็น่าจับตามองอีกเซียนสำนักหนึ่งครับ นี่แหละครับ เอารีบอัดด่วนๆครับ ฝนสิตกแล้วครับท่านผู้ชม จักหน่อยพาออนำโชคมานอนเล่นอยู่อู่ บรรยากาศดีครับ ครับ อีสานบ้านเฮาเล้าไก่ อันนี้ของพ่อสำพ่อน้องแบงค์นี่แหละครับ เพิ่นมักไก่ตีครับ แต่ว่าเพิ่นก็บ่เอาไปตีจักเทื่อครับ เลี้ยงไว้ถ้าเป็นพ่อพันธุ์ไว้ถ้าขายอย่างเดียวครับ นี่แหละครับ บ่มีเวลาไปตีดอกครับ เบิ่งทรงแล้ว นาก็หลายไฮ่ บ่ได้เซาจักเทื่อครับ นี่แหละครับ พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่จนได้ให้อีแตน อีแต๊กๆ คันหนึ่งเลยครับท่านผู้ชม เพราะว่าได้เฮ็ดหลายท่งหลายไฮ่ เอา อันนี้ต้นหมากต้อง หมากต้องใหญ่ครับ ออนำโชคอยากกินแต่หมากต้องครับ
ภาษาไทยเอิ้นว่าจั่งใด
มะต้อง
หมากกระท้อน
หมากกระท้อน
โอ้ย มะตองจั่งใดเดียว
<laughs>
มันหล่นเหี่ยเบิดแล้ว บ่มีแล้ว
หมดสิทธิ์แล้วครับท่านผู้ชม
เหลือแต่บักพร้าว
ออนำโชค เหลือบักพร้าวกับส้มนี่ครับ สงสัยมันวายแล้วครับ ต้องกินหมากส้มสอยอย่างเดียวแล้วครับช่วงนี้ หมากต้องออนำโชคจ่มว่าอยากกิน
อยากกินเทื่อเดียว
อยากกินทีเดียวก็เอามาหน่วยฝาดๆ นะครับ บัดยามมันสุก พู้นเต็มทั้งรางเลยครับท่านผู้ชม
ส่วนมาก โอ้ย อยากแต่ของหวาน
อยากแต่ของหวานติ
แม่น ไปตรวจเบาหวานก็บ่มี
โอ้
สุดยอด
ยิ้มให้เอฟซีกันนะ เพิ่นสองนิ้ว
สองนิ้วไว้ก่อน
ยังไหว เอามาเบิ่งนำกันอีก ครับผมท่านผู้ชม แม่ฝั่งลาวครับ ล็อกล่างครับ 94 95 97 ครับ นี่แหละครับ แนวทาง
เน้น
เน้น 94
นี่
โอ้ ออนำโชคมักตัวใดนี่นี่
95 ค่ะ
มัก 95
แม่นค่ะ
เต็มถังบ่
ครึ่ง
ครึ่งนะ <laughs> 95 ครับผม นี่แหละครับ ออนำโชคมัก 95 แม่ฝั่งลาวมัก 94 ครับ อู๋นำไชยก็จะบ่มัก 97 ติบัดนี้ <laughs> ครบพอดี <laughs> เอาลองเบิ่งครับ เลขก็อยู่ในนี่แหละครับ พิจารณาเบิ่งนำกันครับ พาเอฟซีมาหัวเราะขำๆ นำจักหน่อยครับ เพื่อบ่ค่อยซีเรียส เลขออกเนาะ เอา งวดนี้คงสิบ่ผิดหวังดอกครับ ถ้าเป็นไปได้เนาะครับ
<laughs> อิหยังเนาะบาดนี้
เลขครับผม เอา สำหรับคลิปนี้ครับ ขอบคุณแม่ฝั่งลาว แล้วก็อวยพรให้ทุกท่านอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง ออนำโชค มีหยังฝากเอฟซีบ่
ฝากแม่ๆ เอฟซี พ่อๆ เอฟซี อันเข้าไปเบิ่งออมนำโชคแหน่เด้อค่ะ เลขลาว
ครับ เอา สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ